นะ ถือว่า feel good หมดนะครับทั้ง4ใบ คนอังคารจับได้วินาศะ กัมมะ กระดุมพระ สังเกตมาว่า เรื่องประเด็นหลักๆที่หมอจะเน้นนะอันดับแรกหมอจะเน้นเรื่องงาน เพราะงานคืออะไรงานคือทุกอย่างของทุกคนอ่ะ งานคือเรื่องจริงในชีวิตที่คุณจะต้องถ้าคุณไม่มีงานคุณจะไม่มีเงินแล้วคุณก็จะไม่มี อะไรเลยอ่ะข้าวก็ไม่มี <laughs> นึกออกไหมค่าเช่าค่าจะจ่ายหนี้ก็ไม่มี เห็นไหมว่าหมอไม่ได้เน้นเรื่องของไอ้โชคลาภเนี่ยมันที่หลังเลย นั้นไพ่ของคนแต่ละวันเนี่ย3 วันแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาฟ้องเลยว่ามันเน้นในเรื่องของงานให้จริงๆว่าอย่างคนอังคารเนี่ยวินาศกรรมะ ใช่ไหมวินาศคืออะไรคือความเปลี่ยนแปลง <coughs> วินาศเป็นได้ทั้งสองขานะครับอย่าลืมว่าวินาศมันคือความเปลี่ยนแปลงมันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งดีและไม่ดี ใช่ไหม แต่ตัวไพ่ในรอบสัปดาห์นี้ตัวเนี้ย มันคือการเปลี่ยนดีครับ confirm เน้นนะ อังคารใครที่ตกงาน กำลังจะได้งานครับ อังคารใครที่รอในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนโยกย้าย แล้วไปแล้วจะดีกว่าจะดีขึ้นนะครับจะได้ครับ ใครทำมาค้าขายอยู่ แล้วมันอะไรติดขัดลูกค้าขายไม่ดีที่ผ่านมา จะเจอช่องทางอะไรบางอย่างอย่าลืมนะว่า เน้นย้ำเสมอว่า ถ้ามันไม่ดีเราจะต้องปรับตัวและรู้มันให้ทันไม่ใช่ไปนั่งแช่มันอยู่นึกออกไหม มันไม่ดีมา2 เดือน3 เดือนแล้วก็นั่งแช่รออยู่อย่ารอครับตัวนี้มันคือตัวความรู้สึกที่เราจะต้องรู้ให้ทันนะครับหมอจะบอกว่าอังคารในรอบสัปดาห์นี้ <coughs> ในเกณฑ์ของการสมมติใครทำธุรกิจเนาะ และที่ผ่านมามันติดขัดนะครับ มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างให้เรา ทำต่อทำเพิ่มขยายเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลง confirm ครับ แล้วเปลี่ยนแล้วดีด้วยนะครับ ให้ไปตาม inner นะอย่าหยุดรออยู่กับที่เด็ดขาดนะครับ กัมมวินาศะกระดุมพระ เนี่ยกระดุมพระตัวนี้มันหมายถึงการที่เน้นย้ำในเรื่องของเห็นไหมว่าเงินที่มาจากการลงแรงและกระทำ เห็นไหมเป็นชาวสวนแล้วก็ขุดเห็นไหมครับแล้วเป็นเรื่องของเงินหมายความว่างานที่ของ คนอังคารที่ทำไปหรือลงทุนไปแล้วรอดอกออกผลอยู่นะครับ รอบสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของดอกของผลและเป็นกำไรครับ ไพ่คุณภาพก็ขึ้นมาเป็นเรื่องของงานเห็นไหม feeling feel good very good มากนะครับ confirm คนอังคารในรอบสัปดาห์นี้ตัวเรื่องโชคลาภ คนอังคาร จะได้ เลขมาจากการเดินทาง 2อย่าลืมเลข ยานพาหนะและเลขรถครับ คนวันอังคารใครก็ตามที่เดินทางไปทำบุญเกี่ยวกับความตายนะครับตัวนี้คือจิตวิญญาณคือความตายนะเห็นไหมคือเทวดาที่มาโปรด จิตวิญญาณนะครับคือความตายอันนี้คือการเดินทางคนวันอังคารใครก็ตามที่ทำบุญเกี่ยวกับความตายต้องให้ขยายความไหมเนี่ย ทำบุญลงศพทำบุญคนตายผ้าห่อศพโรงพยาบาล ไม่รู้อะอาการเจ็บป่วยหรือว่าไปงานศพเขาแล้วไปช่วยงานศพเขาอะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดนะครับและหรือไปสถานที่ที่เกี่ยวกับความตายมาทั้งหมดตัวเลขมาจะมาจากตรงนั้นครับ มันจะมีตัวเลขที่ จะมีคนมาบอกด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นนะครับ เป็นคนที่คุ้นเคยกัน นะครับ ถ้าเลขนั้น ถูกใจหมายความว่ามันอินกับสิ่งที่เราคิดไว้ในความรู้สึกเรานะครับคือเลขนั้นครับ ความฝันได้ครับ บางทีไปทำบุญเนาะแล้วเขาตามมาให้ได้นะครับตัวนี้ความฝันได้เฉพาะคนที่ฝันเกี่ยวกับเห็นคนตายความตายทั้งหลายนะครับ หมดไหม หมดครับ เลขหน้าไพ่คนวันอังคารนะครับ เลขเบิ้ลครับ44ครับ